มาแนะนำของบ้านที่อยู่เกาหลีเนาะเพราะว่าหลายหลคนก็อยากที่มาวดมีมาอยู่เกาหลีกินทุกแบนไหมีบ้าอะไรจะบ่ได้เป็นบ้านเพราะว่าคนที่เปไปนอาพัดถูมีมีเีองที่มั้นที่สอามพอยที่ได้พนี่จะมีน้ำตาลประมาณสิบหกชันมีเนยนมชั้นที่สิบสามกระสุนเตอรเพราะว่ามันจสูงกาเราเอาบ้านสนน้อยเลย เข้ามาในบ้านมันจะเป็นมันจะถี่ดุ่มๆนี่ยทีเนาะเพราะว่าบ้านคนนี้ยังไม่ได้ต้มเต้ยอย่างไรบริเจาคยังไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นพาสดุที่ก็ต้องเร็วอย่างตอนมีเครื่องใช้เครื่องนั่งเครื่องนี้มันจะมีหมดเลยอเราต้องต้องจำเป็นเนาะต้องขยายบ้านเข้ามาดูต้องจำเป็นต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่เพิ่มเพิ่มเพ่มเเข้ามา ถ้าคุจะมีแรก็เลยเข้ามาในแม่จะมีตูตูเตงตูเนียเครื่องเนเครื่จะเป็นล็อกเบอร์กอนมาว้เครื่เป็นมีก็กบอร์กับักลายกับบุกนอนีอย่างหลายขนาดกระโดดเราใส่แมบอกระบุกไปด้ยใส่แบบใ่ไู้กัากัมอสไตใส่เครื่องลังกายแต่ถ้าการเิมส้นยามหนาตู้ใส่เข้าไปก็จอันนี้เป็นตใส่เือขอเอง วนี้ก็เป็นล็อกไตเก์คือจะจะตาเป็นเครื่องไตรก้นว่เครื่องกีฬาเนี่ยเนะีแล้วเพาะว่ามันจะเป็นขอ้องายองสา,ากัเป้าใส่รกอบกับทำเป็นกีฬาแต่๋่วตรงนี้เนะี่ย ที่สองห้องอันนี้จะเป็นห้องน้ำหลวมเพราะว่าขันมีแค่นคนนะามาพนะอเขาจะเป็นอาห้องน้ำสาม,มารถแยกคนมารถใส่ได้เพราะว่ามันมันจะแยกห้องน้ำกันห้องน้ำมาใส่เอ่อเสื้อตัวมันก็จะอยู่ในเพราะว่ามัานเป็นลา,ายกับเป็นแค่ใครกันก็รู้ใใจาจจะเป็นห้องน้ำนอกสามารถใส่ก็ใส่ได้ผู้ห้องน้ำผู้ใดที่มายามบ้านเกาหลีเพราต้องห่วงว่าอาเออลืม,ลม,ลม,ลมนั่นลืมนี่ เตออาบน้ำเลื่อเกียรผ้าน้นามเลื่เกียร์มาผ้าเช็ดโต๊ะยังมาหายหัวเพราะว่าทุกบ้านเราจะมีผ้าเช็ดโต๊ะมันบอคือบ้านเฮาเนาะผ้าเช็ดโต๊ะนี่สามารถใส่แค่ครั้งเดียวยังใส่หลายจุดก็คือสองครั้งอาบน้ำตอนเตาเปนแหลกแล้วก็ในจากเลยจากตลอดมีฝ้ายก้นมุ้งก็คเดือกผ้าผ้าเป็นผ้าเช็ดโต๊ะที่เนาะมันจะเป็นมัได้เป็นผ้าใหญ่คือบ้านเฮาแต่ได้เป็นผ้าในนอนยังไงจีบห้องห้องน้ำมันจะมีเพราะว่า หลายปกติมันจะหลายเป็นๆๆไปเลยตันนี้ไซคหลายดอกมีหนี่งในท่านที่จะเป็นสลายกัญนนาห้องของผู้ชายเขง้าใจอนี้จะเป็นอันนี้สลายจะเป็นเรื film, ่ splash, รองใจเนี่ยห้องดาวงัวอันนี้ห้องผู้ชายเราเขาได้มีอย่างลสลายนาจะเป็นห้องนั้นเวลาที่กคนมาเนาะสลายนั้นเรื่องอันนี้สลายนะคะคือไซที่เาแกมายาวมากับวันได้คืออย่างที่ตมา เรเริ่มมาใส่ทีเดียวเลใส่ก็เป็นห้องน,นนะน้องอันนี้เป็นอ่างเโสะโต๊องเท้เวม้ลันระดูองอนมีก็ยังมานั่งเสะอยูย่อ่าง,งนี้เพราะฝั่งข้างก็แยกบลูมิงคิวนี่ก็มานั่งเสะเพราะว่ามันจะเย็นทางอ่างน้ำเป็นห้องเย็ห้องเดียวนะเจ้วก็มันก็เลยติดโต๊ะกับต่างๆมันค่อนข้างน้อยแต่ห้องนี้มันปกติมันจะก็ไปใส่เวลาที่อากาศหนาว เวลานั่งลงมันจะเบาเย็นพอาะยุคเกหลีสลายแล้วการมันเย็นตลอดนะแล้วก็เลยว่าเวลาที่นั่งลงมันจะให้อุ่นจุดพอแกห้องน้ามาจะเป็นชื่อกระเ้องลูกชายเลยลูกชายเขาปกติมันจะมีสองจะมีสองคนแล้วปกติจะแยกห้องกันนอนแต่ว่าลูกชายกับป้าจะจะนิ่กันก็เลยว่าแยกกันอนห้องเดียวกันเลยเยอะมีห้องนึงกัเลยเก็บเป็นห้องเก็บเครื่องนอนลำคันสองคนสบายนอน ที่ป้ามันรับประมาณผู้เล่กับผู้แร่กันสองสองีแล้วผู้ที่โตค่ะอ่าวอีนี้อันนี้จะเป็นผู้ตมเลยอันนี้จะเป็นเครั่อนะคะจะบอกไ่บอกก่มีเสไ้อามาไหนพอจะ้อไปยุ่งเฮียนมึงเาเลยว่าคนเครื่องไปคนเมื่คนเครื่องไปยุ่เฮียนนอนที่เจะเป็นเครื่องที่เราทำมาบ้าแล้วก็มาใส่หูืนาเป็นเครื่องหนาวเพราะว่าเขียมเขียมฤดูหนาวเขียมที่เข้ามาแล้วก็เลยว่าเลียมเสื้อฤดูหนาวเข้ามาไวมันจะมีเครื่องดูหนาวมาเลย เะ้าวเป็นระดูพรเนเตียยเปอระดูอนเขามาไวบนเลยอเจอระดูพรอาเคยแล้วเตี้ยนอันตัวพรกับเตี้ยเเตี้ยเขาจะกอดมาวางสุย่าง้ามันดูาวมากระปงเล่ยงขางหาวขนาดเขาคมต้อนอต้องนนใะรกันเตี้ระดูพอตงองคนเราไม่ต้อกังวไ่เป็นทางอย่างความมากใจมานมากแตุ่วเอสายคู้น้อยกะแต่ว่ามันเป็น ว่าค้ายัางยังเวลยายังมัดของเล่นเยอะเลยว่ะก <c oughs> ระตุ้นหลายนี่ยพอ่พอเจ้าปลาแดนมันจะเป็นจะเป็นตาห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นมันจะเป็นกล้องเยอะเลยนั่นนี่จะเป็นเพราะวา่าเด็กตับกระทานเทานแล้าหมาเวลาที่เด็กพอเล่นเลยทานทานอะไรทุกมือเรต้องเล่นน,น,น,นวลอันนี้จะเป็นตั้งนวลเนานะจะได้เรียดเขียน,นกันนวลตลอดเพราะว่ามันเล่นได้นานตลอดข้งเป็นเหมือนจานหาวันจุ๊บ จะเป็นคิวของ่ามีพ่อเลอกยงยกมาก็ต้องได้มานั่งวนตัวเมย์วนลายวนโงเต้องได้นั่งวนเพรว่าท่านพ่อเลยงมนุกมาท่านาจารยบานจะยกเป็นคิวของลูกตาเลยเพราะว่าเ่ออบวันที่มัาก็แล้วก็พอได้ลองไปันคิดคุณพักกรลัยมวในเร็เพราะอยากขนเนี่ยรื่องนี้จะดีกว่ อันนี้ประตูยุคที่มันจะมันจะเป็นสองตันนะนนี้จะเป็นประตูตันเล็กเพราะว่าขั้นโบให้ประตูหลายตั้นเพราะว่าเวลาที่ยามหนาวมมันจะหนาวหนีดแล้วมันจะโบเก็บของอ้วนนั่นะก็เลยว่าประตูมันก็เลยเป็นจะเป็นสองตันนะนี่มัอนกันสองตันสามตันเป็นแรกจะเห็นก็น่ากังวลยูคเกาหลีของแเปรก็คือแมงไม้เข้าบ้านโบได้เลยขั้นแมงม้เข้าบ้านแต่ถือว่าแปลกเวลาที่เห็นแมงมันตัวนึงหรือว่าเห็นแมงไม้ตัวนึงอยู่ในเือนก็พูดเสมอเขาพักผิ ไม่ใสมันไม่ไดใส่กัะบื้อมาจังไเลเนาะเพราะว่ามันมีระบบป้องกันมนีฟันนี้รับเป็นยางเข้ามาได้จังไเลยเวลาที่สีเข้ามาในกับระวังไม้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นตะนั่งกันลมกันลมแล้วก็กันไม้ก็ย่างเลยประตูตัวนี้ก็คือกันกันฝนกันอย่างเราจะอ่ากันเวลาที่อากาศหนาวมากันลมกันอย่างเดิมสองชั้นเลยถ้าไ่สองชั้นมันกระเบื้เนาะเพราะว่ามันยามหนาวมันหนาวจิ๋นเลย เลาที่เขานำน้ำมาเออคือต้องมันจะยืดได้แต่ว่าเวลาที่เปิดอันนั้นออกไปทีนแล้วมันจะว่าก้นน้มันจะมางอะต้องจะอัดตกตันแต่ว่ายางม้อนแล้วก็ต้องให้เปิดออกมาลูกมันจะร่วงหรือลูกมันร่วงร่วงล้วงล้วงเอาแกงมาเนื้อหนึงอันนี้จะมีส่วนตัวน้อยน้อยนึงเอาว่าปลูกพักไปกินได้ไหมมปลูกพักในทุกเฉิรเพราะว่าอ่เนี่ยปลูกปลูกกับปลูกเนี้ยปลูกเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามุ้งม่าเป็นอย่างมันมันเป็นดินเบาเรือมันเป็นน้ำก็บ่เข้าใจ ปลูกแล้วแม่บ้านมันมันงามันไให้นะเพราะบางทีขึ้นมากระบวนของงานอันนี้จะเป็ีนพักบัวพักบัวจะบอกพักบัวจะปลูกได้ขึ้นได้วันนี้ลยอันนี้กันมันปลูกขึ้นแล้วก็ต้องจำเป็นลงที่มันอันนี้จะเป็นหอมลาบหอมลาบบ้านเราสามารถเก็บกินได้ยามตื่นเ้นแต่ผมพวกเขาได้เต่งอาหารกินนอกตัวหรือพวกเได้เต็งกินจะได้นอนโยอันนี้ไมนพักฝังเอามาเอามาปลูกแต่ก็ได้เก่งกินเช่นนึงแหละในนอนอยู่พักฝังกันีแต่ว่าเขายำ พอนามไาที่ปลูกข้างกันไลได้ก็เอามาปลูกแต่โซนนี้มันพักบอกให้มีแล้วลูกๆทิ้งกับมึงแล้วเพราะว่ามันกะบอกให้มันปลูกแล้วมันบกให้ขึ้นมันจะตายไปหมดเลยกำลังแซ่หัวซีไข่ว่าที่ปลูกเัวซีไครไม่กินกำลังซ้ำห้างหัวซีไข่ยังบอกหาเสื้อหากระซื้อมาเมื่อวานเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำได้ละทีปลูกไม่กินเพราะว่าบอกว่ยมักกินอาหารเราคือเราปลูกสองต้นนี้กันได้สปอก,กีอ่ต้พอลงปลูกลายอันนี้บางอีตูเนี่นะบาอีตู ปูหมาบะกกโนละได้เท่านี้แหละเด็กก้มีใบลูกม้วราคานำจะว่ามันตายแล้วก็เลยว่าลูกทิมอันนี้เป็นตสตรอเบอรี่ทีไปซื้อมาองน่นองน่ยปีหนึ่งสองหน่วยปีนี้ได้กินมาสองหน่วยอันนี้จะเป็นชามห้องนี้มันมันเป็นห้องเก็บเครื่องใบเครื่องสําหรับผานี่ที่เอาบอดไซเครื่องเนี่ยแบบว่าเครื่องอะไรที่บรด้ไซเรากเก็บมาไว้นี่อันนี้จะเป็นกระเป๋าเป็นอย่างนีซื้อ กับบไม่มีอะไเครื่องแก้วโบค่อยจำเป็ี่ยนดไฟก็เฟยริเจอร์มาใหม่คนี้พิมพ์รึงอกจาาอ่ะอกจาาค่ะได้มาเดี๋ยวท้ายเรื่องของขวาว่ามันมีอนีจะเป็นโต๊ะกินข้าวแล้วถ้าจะเป็นจะเป็น,นเราใช้เรียนใช้วุ้นเสื่อไ่กวนอาหารไ้นเนี่ยอันนั้นจะเป็นวันแต่งกินเนาะ เพรอะวันนี้จะเปิดอาบนอันเนี่ยขออบนที่ี่เนี่ยบนซักเครื่องห้ so องซักเครื่องห้องอาเจ็กพี่เนี่ยห้องอย่างันจะเป็นบนซักเครื่องแต่ก็บนเวลาที่เขาไว้เจ็ตเนี่ยอย่างกันตาลเในห้องนี้โเราเปห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องอาเนี่ย แรกๆก็จะเป็นห้องมองลูกชายแหละแต่ว่าเขาจะเอามานอนกันเลยว่าเอามาเป็นห้องที่เคียมชีท่ายูทูบเนาะชิอาดยูทูบแล้วกาซีเฮดเดียอยู่ห้องนี้เลยห้องทัชโตซึ่งไรก็จะเป็นบนเก็บปื้มเอาไว้เป็นบนเก็บพื้นบนเก็บเครื่องบนยู่มนอนเอาไว้ห้องนี้เลยพ่อจ้างห้องนี้มาก็จะมาเจอกับห้องนอนก่อนเองก็จะเป็นลุงโมโโล,โลเลยโมได้ประดับประดาอย่าง ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าหลายตัวเนื้อตู้โตู้สามตัวอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าของโอป้ามาเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นตู้เครื่องหนาของยูมีจะเป็นเครื่องหนาข่อน,นาวนี่ก็เทีนไว้เครื่องหนาเล้วก็หนาอันนี้จะเป็นนั่เป็นห้องเสืงง้้าแล้วนี่ในห้องนี้จะเป็นห้องน้ำน้ำห้อ,องจะเป็นห้องน้ำ ข้งน้ากคือค้ามบะไรก็คือเหมนเิมคา็น้าคาเซ็เซโตเก็บเลยเ่จะเป็นนสนามเีอบสไซดคือเก็บเงน,นๆๆเก็บเงนเก็บเีนเพราะว่าข้าข้ารมันจะก็สลายซึ่งมันจะตบไป็นลลายเลย มันจะเป็นห oh ้ so องแต่งนาโบได้ใช <'s in> <garden> ้เคงสำอางรานปันเด็กกแล้วโบเมีน้องก็มียูเล็กๆน้อยๆแต่ก็บวไลสำหรับการแนะนำบ้านอยู่ในเกาหลีคงจะมีไงเนาะค่ะมี่เท่านี้แหละกับโบได้โบได้แง่ละกับโบได้น้อยปันได็กน้องก็พอคุยยูเพราะว่าอยู่กันสามพี่คนกราก็ได้ยูสำหรับบ้านเมื่อกันเมื่อเท่านี้แหละบ๊ายบาย สุดท้ายนี้ขอฝากซอง YouTube ของยูมีกับมูก่นเมา่ทุกคนในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูมีในเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปบ๊ายบาย